สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับเช้านี้ มาสวนคือเก่า มาเบิ่งงานต่อมาเบิ่งกาเมื่อวานนี่เหาะหมดแล้ว นี่ได้เท่า จะคือว่ามันบ่นั่น
เออมันก็บ่งามบาง
เดี๋ยววันนี้จะเอาสูตรมะเขือมาทำ หาไข่มาทำนะวันนี้ เอามันก็จะขึ้นล่าเท่า ขึ้นล่าอยู่โคนมัน
เป็นจังซั่น ก็เลยบ่งาม
พริก มะเขือเท่าเก็บมะเขือเหลืองแล้วไปกล้วย นี่ไงมะเขือเหลืองเต็มอยู่ น้องมะเขือเหลืองเออน้ำตัวนี้ เก็บมะเขือเหลืองไปก้อย สุกแล้วก็มีพี่น้องเออเออเออน้ำ เออ เจ็บยังไงเอาฝากเลย
ไปลวกสิมาลวกให้ยายอ้อมใส่ไก่ เขียใหญ่ก็บ่มาเบิ่งจ้าเขีย เขียอันข้างกบก็จะว่าแก่เบิดล่ะ แต่ว่ายุ่งจะว่ามดแดง
ตัวนี้เหรอ
นะ
เสียดายอย่างฝุ่นหลายๆแบกเท่มัน
ไม่ว่านั่นตัว
ไม่หยอดยังลงหลุมนี่สินี่สิ
เอ๊ะนี่กับของกะสิ
พูดแล้วขาวๆมันเท่ไปได้หมดอ่ะ
ว่าสิว่าพยุดแบกมาเทียน มาบ่ได้นั่นซั่นดอกบ่ได้ซ้ำฝนมันหึม
กล้าคอยเหาะมือตลอด
จังได๋ล่ะ
จังไดเดี๋ยวจังไดเสียวจังสั่นตัว จังไดมันก็พ่ออยู่แล้วล่ะนะนั่น ทีแล้วสิตกกาเขาเจ้าว่าเถอะ
หือ
ตกกาเขาเจ้าจักตาวะ
บ่ บ่เป็นหยัง
เอามองหันดิ
โอ้หว่านหนาๆเอา ตอนหว่านก็หว่านไว้ ก็เบิ่งก่อนคันมันบ่บกเราก็จั่งอันนี้ น้ำบ่บก จั่งหว่าน เป็นก้าไว้นำ แต่ละเสียม
เขียบักเขีย
เจ้าสิเก็บมันก่อนสิเก็บ
คอยเก็บก็ได้เจ้าเก็บก็ได้
เอ้ ยขั้น
เอา
เอาถือเอา ไปเก็บเท่าเก็บ หมดเจ้าว่ายุ่งหรอวะบ่แม่นหมดดอกพี่น้องยุ่ง
เสียดายตัวจะไปถิ่มมันในน้ำเสียบตัวนี้ ที่เราขันมานะมีแต่แนวสีเห็ดได้เลยนี่ ออกมาอยู่ดอกมือนี่ ฝุ่นใหญ่ฝุ่นทั้งให้ตัดหญ้าทั้งให้ตัดไม้ จักเสียเห็ดอีหยัง
เอิ้นลูก เอิ้นลูกเอิ้นหลานออกมาตัว เขาตัดหญ้าเอาของก็ตัดไม้ ดอกบะอื้อยอดบะอื้อก็มีพอได้กินอยู่พี่น้อง
จริงก็ไม่มีอะไรทำมันนี่ก็เข้าสวนนี่เสียหญ้านี่
ว้าย เฮียนข่อยก็บ่ทันได้เคิงอยู่
เออ โอ้ยพอละน้ำ
เอาหน่อยแท้
มันน้ำ
ตอนนั้นตอนเฮามาว่านหมู่ก้อนเลี้ยงเออเฮยแล้วน่าจะมีคนเก็บอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ ผู้เพิ่นอยากบ่ได้ว่าดอก พี่บักพริกพี่น้อง บักพริกเพิ่งกันไผอีตูยายคือบ่เอา ได้เบี้ยมาแต่ไสวะ เราคือบ่ปลูกไว้เฮียนเนี่ย ไผอีตูแหม พุ่นน่ะบักพริกเฒ่าจะมีแนวกลับบ่ เจ้าสิกินนี่บ่สมงัวดิบ
กิน
เอ้ย กินพะนะ
จากน้ำหมัก ไป
ยัง
เอาไปของน้า
ไปเอาเลยได้สองหน่วย
นี่ครับบ่มีภารกิจยังก็ออกมาอยู่นะ
พุ่นละปิดวง อีหลีพุ่นละ
จะไปไหนเนี่ย
พูนเอาไปไว้ใต้เหล้าพุ่นเอาไว้นี่บ่ได้ดอก มันจะหาย คนสมุนี้เนาะพี่น้อง
พี่น้องผู้ใดเป็นสร้างเฮ็ดบกจกปั่นกันแท้ ส่งไว้พอจนจักอันในเด้อสิซื้อเอาดอก
ปาดหนักเติบอยู่ได้ส่งมา
นี่จะได้แบกย้ายหมดต้นย้าย
ยายไปเบิดแล้วเถอะ
อืม
ต้นบักม่วงพุ่น
มันเป็นฝุ่นกับของ
พุ่นทางพุ่น
นี่ใต้เงาใต้ต้นแง่ยังก็ตกโคโลโคเลนี่
ไปเบิ่งแม่เถอะมันโลนมันสุกติ แต่ว่าหน่วยหนึ่งเน่าล่ะ แต่ว่าหน่วยนี่โลนไหมนี่ นี่หน่วยนี่ เน่าบ่มันแตกเลย
ให้ไก่เขากินเถอะ
มันมันมันตึงมากแล้วมันแก่เลยแม่นบ่พี่น้อง อันมันแก่มันก็สิแตก เขาก็เก็บไปบ่มตัวมันแก่คักเนาะ ให้กว่ามันสิอัน แตก ตกลงมาแตก
นี่ที่ใหญ่เต็มตัวนี้ พวนดินเห็นมันขึ้นมันติด
เก็บไปบ่ม
ครับใบย้ายมากวดใบถิ่น ไก่
จัก โอ้ยจักคือกันแล้วเนาะพี่ใหญ่ ไปกับเจ้าก็อยู่น้ำกัน <laughs> นี่แหละขี้ฝุ่นเท่น้ำมูนี่แหละฝุ่นเทา ออกม่วงอันนั้น ม่วงเขียวใหญ่ แตก อันนี้เป็นดอกแล้วเถอะ
อืม
ต้นนั้นเมาเออข้อยไปซ่องเบิ่งหมู่บ้านหมู่ก่อน
ขม อืม
นี่ก็สิได้เอา ฝุ่นมาเทใส่คาแล้วก็เอาเคี่ยดินกบตัวนี้ เดี๋ยวข่อยสิมานำนี่ข่อย มีแนวเฮ็ดบ่อยู่เฮียนก็ได้
สักแค่เจ้า
ข่อยซักแล้วแล้ว เฮาออกบ้านจักมื้อรอบนี่ ต้นเมา เป็นดอก
เก้าสามสิบสามสิบเอ็ด
หาต้นบักเขียบบักหยังมาปลูกตาม คุยถมไม้ไว้ บักเขียบ ที่ส่วนพอหยุดพูนละ แม่นั่นก็สิปิดวงเดี๋ยวนี้บ่คือสิบ่ทันแล้วล่ะ
เมื่อวานกาเงียบเจ็ดจิ
บ้านข้ามหมู่บ้าน
กากาเหาะ
<laughs> ไปจากวันพ่อวานแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยฝนถืนลงมาบัดนี้ จังบ่ มันสิแตก
หนึ่งสอง สาม สี่ วันที่สี่อยู่ บางละมุงชลบุรี แล้วก็กลับบ้านห้าหก แล้วก็วันที่ เจ็ด บ้านติดต่อ เขาไปรอมาวันที่สี่ กลับมาเดินทาง
เดินทางกลับมาวันที่ห้าหก
ห้าหก เจ็ดอยู่เมืองเลย แล้วก็ว่างถึงสิบ
หก
แปดถึงสิบสาม สิบสี่อยู่ที่อุดร
เนี่ยว่างถึงสิบแปดสิบสาม
ไม่ว่างแปดถึงสิบสาม แล้วก็สิบสี่ พวกนี้เหตุงานใดเขาเพราะว่า มันเขาไปอันนั้นที่
มีแต่แค่มีแค่เจ็ด
มีแค่ มีแค่สี่
ก็ยังว่ากับเจ็ดเท่านั้นละงานสุดท้ายเจ็ดเป็นบ่
เจ็ดกับสิบสี่
เจ็ดสิบสี่กับสิบหก
สิบหก
จำหมดแล้วล่ะพี่น้องเหลือสามงาน
ทั้งหมดพี่น้อง
กันกลับมาตอนวันที่ห้าแล้วก็ซ้ำเหลือสามงาน
อืมเหลือสาม หนึ่งสองสามเหลือสาม
เจ็ดแปดสิบสี่ สิบหก
สี่สิบหกเจ็ดแปดสิบสี่สิบหกแล้วก็ หมดงานพอหยุดก็ไม่จริงก็จะมาเปลี่ยนชาวสวนชาวไร่ชาวนา
เต็มตัวติ
เต็มตัว
เอาพี่น้อง เมียบ้านแต่ว่าสารคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่สักกันพอกันไหมคลิปหน้าได้ยังนั่น
ไปตั้งหลักบ้านแล้วก็ยังเสียวมาใหม่ในหลาย
ได้ยังแน่นั่น พี่น้องพักบ่อึดบ่อยากว่าจะเฮาปลูกกิน
อืม
<laughs> คันบ่ปลูกกับได้จ้ะ
เอา
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่สักกันพอกันไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ก็
สำบายดีพี่น้อง